ตายอย่างเดียวดาย เรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ตายอย่างเดียวดาย สิ่งสะท้อนภาพสังคมญี่ปุ่นที่ความสัมพันธ์ของครอบครัวนั้นกำลังล่มสลาย ญี่ปุ่น ประเทศที่ผู้คนมีอายุขัยเฉลี่ยยืนยาวที่สุดในโลก แต่ก็มาพร้อมกับปรากฏการณ์สูงวัยที่ร้ายแรงที่สุดในสังคมญี่ปุ่น ในขณะที่คนญี่ปุ่นนั้นมีอายุเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผู้สูงอายุจำนวนมากจึงต้องอาศัยอยู่เพียงคนเดียว และเมื่อเวลาที่พวกเขากำลังจะตาย พวกเขานั้นไม่มีแม้แต่สมาชิกในครอบครัวที่อยู่ร่วมกับเขาด้วยซ้ำ พวกเขานั้นตายเพียงคนเดียว ไม่สิ พวกเขานั้นตายเพียงลำพัง และบางส่วนนั้นจะถูกค้นพบหลังจากที่เวลาผ่านไปหลายวันหรือหลายเดือน ส่วนใหญ่นั้นกว่าที่จะทราบว่าพวกเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็ต่อเมื่อมีกลิ่นเหม็นเน่า หรือบางครั้งนั้นก็ถึงขั้นมีของเหลวไหลหยดซึมลงไปที่ห้องอพาร์ตเมนต์ด้านล่างกันเลยทีเดียว วันนี้ CH Tell Story จึงจะพาทุกท่านไปรับรู้เรื่องราวอันน่าหดหู่ และไม่น่าเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ในประเทศที่แสนงดงาม ดินแดนอาทิตย์อุทัย ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ ในประเทศญี่ปุ่นมีคำว่าโคโดคุชิ ซึ่งเป็นคำที่นิยามถึงการเสียชีวิตของผู้ที่อาศัยอยู่เพียงคนเดียว และส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นการเสียชีวิตที่ไม่มีใครรู้ หรือว่าไม่มีใครสังเกต และส่วนใหญ่กว่าจะมีผู้คนได้รับรู้นั้น ก็มักจะผ่านไปหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนกันเลยทีเดียว คำว่าโคโดคุหมายถึงความโดดเดี่ยวส่วนคำว่าชิหมายถึงความตาย เมื่อคนญี่ปุ่นได้นำสองคำนี้มารวมกัน ก็มักจะใช้ในบริบทที่สื่อถึงการเสียชีวิตในห้องพักที่ไม่มีใครรับรู้ และยังมีอีกคำศัพท์ที่มีความหมายใกล้เคียงกัน นั่นคือโคริชิ ซึ่งก็มีความหมายว่าการตายโดยลำพังเช่นเดียวกัน และณตอนนี้ในประเทศญี่ปุ่นมีประชากรที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีอยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดแปดแปด ล้านคน และยังมีประชากรที่อายุเกิน เก้าสิบ ปีประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ล้านคน โดยในจำนวนนี้มีอีก เจ็ดหมื่น คนที่อายุเกิน หนึ่งร้อย ปี หรือเกือบ สองในสี่เท่าของประชากรทั้งหมด และผู้สูงอายุส่วนใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นนั้นมักจะใช้ชีวิตเพียงลำพังโดยเฉพาะในกรุงโตเกียว จากสถิติเกี่ยวกับโคโดคุชิมักไม่สมบูรณ์และไม่ถูกต้องมากนัก แต่ทางสถานีโทรทัศน์สาธารณรัฐของญี่ปุ่น หรือ เอ็น เอช เค รายงานว่ามีผู้สูงอายุราว สามหมื่นสองพัน คนทั่วประเทศที่เสียชีวิตเพียงลำพังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนของคุโรคุชิเพิ่มมากขึ้น สาม เท่าระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว หนึ่งพันสี่สิบเก้า ราย ในโตเกียวปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในโตเกียวมากกว่า สองพันสองร้อย คน และยังมีตัวเลขที่ใกล้เคียงกันในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากบริษัทรับขนย้ายของเอกชนแห่งหนึ่งในโอซาก้ารายงานว่ากว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของที่ทางบริษัทรับขนย้ายเกี่ยวข้องกับการขนย้ายข้าวของของผู้เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของงานศพในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกี่ยวข้องกับกรณีของคุโดคุชิ และตัวเลขของผู้สูงอายุที่ตายอย่างเดียวดายในกรุงโตเกียวเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบหก คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นจากเมื่อ สิบ ปีก่อนถึงเท่าตัว และยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างของการเสียชีวิตเพียงลำพังหรือการตายอย่างเดียวดาย ที่ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก ตัวอย่างเช่นกรณีที่หนึ่ง เมืองมัตสึโตะ จังหวัดชิบะ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีผู้เสียชีวิต และไม่มีใครพบศพเลยเป็นเวลานาน สาม ปี ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานที่สุด ซึ่งในตอนที่พบร่างของผู้เสียชีวิตนั้น ก็มีเพียงแค่โครงกระดูกของผู้เสียชีวิตเท่านั้น และในกรณีที่สอง นายฮิโรอากิ ชายวัย ห้าสิบสี่ ปี ที่ถูกพบเป็นศพในอพาร์ตเมนต์ หลังจากที่เสียชีวิตมานานกว่า สี่ เดือน รอบๆห้องนั้นเต็มไปด้วยกองขยะ ถ้วยบะหมี่สำเร็จรูป กระป๋องเครื่องดื่ม หนังสือพิมพ์เก่าๆ ก้นบุหรี่ และฟูกที่นอนอับๆ ซึ่งในอดีตนั้น นายฮิโรอากิ เคยเป็นวิศวกรทำงานบริษัทใหญ่ๆ แต่ก็เป็นเพียงพนักงานตามอัตราจ้าง ตามสัญญา ทำให้ไม่มีเงินเก็บในช่วงชราภาพ และเขานั้นก็หย่าร้างกับภรรยามาหลายปี จึงต้องอาศัยอยู่เพียงคนเดียวในอพาร์ตเมนต์เก่าๆ มีการสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตอาจจะป่วยเป็นโรคตับ เนื่องจากว่าพบกระป๋องเบียร์และบุหรี่เป็นจำนวนมากภายในห้องเช่า นอกจากการตายเพียงลำพังแล้วนั้น ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เหล่านี้ อาชีพการรับจ้างทำความสะอาดห้องพักที่มีคนตาย โดยมีบริษัทที่เกิดขึ้นมากมายหลายบริษัท มีเครื่องมือขั้นตอนการทำความสะอาดที่ต้องมีขั้นตอนและการเตรียมการ และนอกจากนั้นพวกเขายังต้องมีความชำนาญพอสมควร มิโยโกะจิมะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นพนักงานหญิงเพียงคนเดียว และเป็นพนักงานที่มีอายุน้อยที่สุดในบริษัทแห่งหนึ่ง ที่รับทำความสะอาดบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ที่พบผู้เสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ที่เสียชีวิตอย่างเดียวดาย คนที่เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย หรือถูกฆาตกรรม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้นจะเป็นกรณีของการตายอย่างเดียวดาย เธอนั้นต้องเข้าประชุมทุกเช้าเพื่อได้รับมอบหมายงานและแบ่งงานกับทีม ซึ่งทีมงานหนึ่งชุดนั้นก็จะมีคนประมาณหกคน ก่อนที่จะไปยังเป้าหมายเพื่อเก็บกวาดทำความสะอาดสถานที่ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตออกไปแล้ว สิ่งที่เธอต้องเก็บกวาดไม่ใช่เพียงแค่ข้าวของที่ละเกะละกะ อาหารที่บูดเน่า แต่ยังมีเศษเส้นผม เศษเนื้อ รวมไปถึงของเหลวที่ไหลออกมาจากศพ จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าการเสียชีวิตเกิดขึ้นมานานเท่าไหร่แล้ว ส่วนใหญ่นั้นมักจะเสียชีวิตประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน นานสุดที่เคยพบก็คือประมาณ แปด เดือน บางครั้งยังพบซากสัตว์เลี้ยงที่จะเน่าตายเพราะไม่มีคนให้อาหาร นอกจากการทำความสะอาดแล้ว เธอยังต้องรวบรวมข้าวของที่คาดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ญาติต้องการอยากที่จะเก็บไว้สำหรับเป็นที่ระลึกถึงผู้เสียชีวิต แต่ในหลายครั้งก็น่าเศร้าที่ญาติของผู้เสียชีวิตไม่อยากจะได้สิ่งของพวกนั้น มิยุเล่าว่าตอนแรกที่เธอเริ่มงานนี้เมื่อสองปีก่อน แฟนหนุ่มของเธอนั้นได้คัดค้านอย่างหนัก เขาบอกกับเธอว่าเธอบ้าไปแล้ว ทั้งยังขู่ว่าเธอนั้นจะถูกผีหลอก แต่มิยุบอกว่าจะถูกหลอกได้ยังไง ฉันไม่ได้ทำอะไรไม่ดีสักหน่อย และโชคดีที่ตอนนี้แฟนของเธอนั้นเข้าใจแล้ว งานนี้เป็นเหมือนประตูที่ทำให้เธอนั้นเข้าใจความสัมพันธ์ของคน การเสียชีวิตอย่างเดียวดายมักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวที่ย่ำแย่ พวกเขานั้นไม่เป็นที่ต้องการของใคร ไม่มีใครที่จะให้หันหน้าไปได้ ยูมิได้เล่าว่าฉันเห็นหลายคนที่ไม่ได้สนใจการจากไปของผู้คนในครอบครัว หรือแม้แต่พ่อแม่ของตัวเอง บางคนไม่อยากแม้กระทั่งจะมองเห็นข้าวของของผู้เสียชีวิต ที่เป็นของที่ย้ำเตือนถึงความทรงจำและความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน แต่จะตาโตขึ้นมาทันทีเมื่อได้เห็นเงินสดหรือของมีมูลค่าที่ผู้เสียชีวิตได้ทิ้งเอาไว้ สำหรับมิยุแล้ว เธอได้เล่าว่าโคโดกุชิเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงสำหรับผู้สูงอายุ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน สักวันคนคนนั้นอาจจะเป็นคุณหรือเป็นฉันก็ได้ โคโดกุชิไม่ได้เป็นการตายเพียงคนเดียว แต่มันคือการตายอย่างเดียวดาย ถึงแม้เรื่องราวที่หยิบมาเล่าในวันนี้อาจจะดูเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากในประเทศไทย แต่ก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆละเลยการให้ความสัมพันธ์กับผู้สูงอายุหรือคนในครอบครัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังมีครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อยากให้เพื่อนๆนั้นใส่ใจเพิ่มกันอีกนิดและให้อภัยกันในตอนที่ยังมีเวลาอยู่ด้วยกัน ถ้าถึงเวลานั้นแล้วเราจะมาขอโทษหรือให้อภัยกันทีหลัง มันก็คงจะสายกันไปแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไร สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยครับ และถ้าหากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ CH Tell Story สวัสดีครับ